เราจะมาดูการ ดึงเปิดถุงนะคะ เปิดถุงข้าวนะคะ เราจะต้องแกะออกแล้วก็ดึงให้ถูกเส้นนะคะ ถ้าไม่ถูกเส้นก็จะดึงไม่ออก นี่ต้องแกะให้ถูกทาง แล้วก็เอาเส้นออกให้ถูกทาง แล้วก็จะดึงได้เห็นไหมคะ นี่เราจะดึงได้มาอย่างนี้ อันนี้ติดแล้วค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เส้นนี้ก็จะต้องดึงมาอย่างนี้เลย ต้องเอาออกให้ถูกทาง แล้วก็จะดึง ต้องดึงให้ถูกเส้นนะคะ ไม่งั้นจะดึงไม่ออกนี่ค่ะ ดึงถูกเส้นแล้วมันก็จะออกอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ต้องถูกเส้นนะคะ ไม่งั้นดึงไม่ออกนะคะ ดึงให้ถูกทางนะคะ ถ้าเราเอาด้ายออกถูกทางมันก็จะดึงได้ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ จะดึงได้เลย นี่ค่ะ ก็จะออกแล้วนะคะ